Who you really are.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการแพ็คสินค้านะครับ โดยที่เป็นสินค้าพวก ที่เป็น แบบนี้นะครับที่ทรงแบบเนี้ย นะครับอาจจะหาลังใส่ยากหน่อยนะครับ ก็เลยจะมาสาธิต นะครับมาแนะนำกันกับการแพ็คสินค้าทำยังไง ส่งไปแล้วหูจะไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับหูไม่บิดไม่เบี้ยวถ้าอย่างเงี้ยจะเจอปัญหาเวลาที่ขนส่งโยนนะครับ ขนส่งโยนก็จะ เกิดปัญหาว่าเกิดการกระแทกนะครับ แล้วสินค้าเราก็จะพังนะครับ ผมก็เลยวันนี้จะมาสาธิตให้กับ ท่านพ่อค้านะครับคงจะเป็นประโยชน์กับท่านพ่อค้าหรือว่าคนที่ขายของนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับการแพ็คสินค้านะครับ ว่าจะมีความปลอดภัยนะครับเมื่อถึงลูกค้าแล้วหูจะไม่หักไม่เบี้ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับนี่เป็น เดวแรกนะครับ PA ส่งลูกค้าที่จังหวัดแพร่นะครับ เดี๋ยวจะห่อให้ชมนะครับว่า ห่อแบบนี้นะครับมันจะป้องกันได้ยังไงนะฮะอันดับแรกคือหากล่องที่ อาจจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับแล้วก็เผื่อไว้ข้างละ 2-3 เซนก็ได้นะฮะเผื่ออะไรเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับอันดับแรกนะฮะ เอาข้างหน้ามันก่อนนะครับ นี่นะฮะเพื่อจะเป็นการเซฟ ตัวแผงหน้ามันนะครับ3 รอบนะครับ4 รอบ นะครับมันก็จะเหลือช่องอยู่ประมาณนึงนะครับ แล้วเรา จะยัดสายตัวนี้นะฮะ <coughs> ยัดสายไฟนะครับ สายไฟ บางตัวก็มีสายบางตัวก็ไม่มีนะครับแล้วก็ป้องกันหูมัน ไม่ให้มีการกระแทกนะครับ <coughs> นะฮะยัดลงไป โอเคหลังจากนั้นเราก็ <coughs> หากระดาษที่มันพอดีกับช่องตรงนี้นะครับ นี่นะฮะม้วนม้วน ม้วนม้วนม้วนโอเค นะครับ นี่นะครับเรียบร้อย โอเคยังไงก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับกับท่านที่ กำลังจะแพ็คของส่งลูกค้าขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Who you really are.
ฝั่งนี้เราก็หากระดาษที่มันพอดีกับช่องนะครับ นี่นะฮะ ม้วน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  นะครับอันนี้อาจจะไม่พอดีเท่าไหร่ ใช้ตัวนี้ช่วยนะครับอัดเข้าไปก่อน อัดยัดลงไปก่อนนะครับมันจะได้เซฟส่วนที่เป็นหูของมัน ที่เป็นหูของมันก็จะ ไม่พังง่ายนะครับ โอเคนี่ได้นะนี่ก็ได้อยู่ โอเค